สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา แปดโมงเช้านะฮะ เป็นปี สองห้าหกแปด ครับ อยู่ที่สวนป่านาโคกนะครับ วันนี้ก็จะมีการ ไล่แต่งกิ่งนะครับ ผมไล่เคลียร์ อย่างต้นนี้ก็เพิ่งแต่งกิ่งไปนะฮะ ต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้ เดิมทีจะมีกิ่งเยอะมากนะฮะ ผมก็ไล่ตัดกิ่งออกไปนะฮะ เพื่อที่จะให้เหลือกิ่งเดียว เราต้องการให้ต้นเขาเป็นแนวตรงแล้วก็ชะลูดขึ้นนะฮะ เนี่ยครับ ขณะนี้ยืนอยู่ฝั่งทิศตะวันตก ไม่ใช่ครับ ขณะนี้ยืนยืนอยู่ฝั่งทิศตะวันออก แผนกล้องไปทางด้านทิศตะวันตกคือด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นก่อ ด้านนู้นจะเป็นต้นก่อที่เหลือไว้ดูนะฮะ คือพวกต้นก่อพวกนี้เนี่ยเขาจะเป็นไม้พื้นที่เลยนะครับ ส่วนที่ต้นโค้งๆเนี่ย ต้นที่โค้งเอียงลงมาเนี่ยก็คือว่าจะเป็นต้นแต้ ต้นแต้เนี่ยลักษณะเขาลำต้นเขาจะอ่อนนะครับ เดิมทีเขาเป็นต้นตรงนะ เดิมทีนี่คือเขาเป็นต้นตรงนะครับ ตั้งตรงขึ้นเพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะเป็นป่าอย่างเงี้ยนะฮะ จะเป็นป่าเหมือนฝั่งทิศเหนือเนี่ยนะฮะ จะเป็นต้นไม้หลากชนิดนะฮะ แล้วพอผมเข้ามาทำเนี่ย ผมก็มาเอาป่าออกทั้งหมดนะฮะ แล้วก็เอาแมคโครเข้ามาเอาตอไม้ออก แล้วก็เอารถไถเข้ามาไถปรับพื้นดินนะฮะ ปรับ หน้าดินนะฮะ ก็เลยเหลือแค่ต้นที่เราเลือกไว้แค่นั้นนะครับ อย่างต้นนี้ก็จะเป็นต้นน้ำเกลี้ยง ต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่เนี่ยเป็นต้นน้ำเกลี้ยงนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นต้น ต้นโมง ที่เหลือเลยกันไปตรงนั่งร้านตรงนั้นก็จะเป็นต้นประดู่ ต้นประดู่นะฮะ ประดู่มีเยอะมากนะฮะที่นี่ แล้วก็จะเป็นต้นมุ่งมั่งนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นเป็นเครือไม้ติดอยู่จะเป็นต้นมุ่งมั่งไปทางทิศใต้ทางนี้นะ ต้นชาติ ต้นพอกนะฮะ มาต้นพอกต้นนี้ต้นใหญ่คือต้นพอกแล้วมาต้นนี้ก็จะเป็นต้นบาก ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเคง เลยต้นเคงไปตรงนี้ก็จะเป็นต้นชาติอีกต้นหนึ่งนะฮะ อยู่ติดแดนฝั่งทิศใต้นะครับ แล้วพอวนมาทางทิศใต้มาทางนี้ก็จะเป็นทางฝั่งทิศตะวันออกนะฮะ มาทางฝั่งทิศตะวันออกตรงนี้ก็จะเป็นต้น ตรงนี้ต้นแรกน่าจะเป็นต้นมุ่งมั่งนะฮะ แล้วก็จะเป็นต้น เดี๋ยวผมเดินไปดูใกล้ๆก่อน น่าจะเป็นพยอมไหม ผมว่าน่าน่าจะเป็นพยอมนะ เนี่ยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นพยอมนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ต้นเล็กนี้นะ ต้นเล็กตรงนี้นะครับ เนี่ยต้นนี้คือต้นประดู่ไทยนะฮะที่เราเลือกเว้นไว้นะฮะ แล้วก็มาตรงนี้ ก็เช่นกันก็จะเป็นประดู่ไทยนะฮะ ลำต้นสูงเรียวครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาเป็นป่าทึบนะฮะ เขาจะแย่งกันขึ้น ต้นไม้หลากชนิดนี้จะแย่งกันขึ้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทีนี้พอมาต้นนี้ก็จะเป็นต้น เอ๊ะต้นอะไรเนี่ยเดี๋ยวดู น่าจะเป็นต้นมุ่งมั่งนะครับเอาไว้ดูเอาไว้ชมนะฮะ เวลามาพักผ่อนอย่างนี้ก็จะเป็นต้นมุ่งมั่งส่วนต้นนี้ผมจำไม่ได้ว่าเป็นต้นอะไรตอนนี้แผนกล้องไปทางฝั่งทิศเหนือนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะฮะส่วนต้นไม้พยุงฮวงหัวลี่ที่ผมเอามาลงนี่ก็ ปลูกเป็นแถวเรียงยาวไปอย่างเงี้ยครับ นะครับแผนกล้องไปทางฝั่งทิศตะวันตก หรือฝั่งของลุงเสียง ครับผมต้นไม้ฮวงหัวลี่ผมมาปลูกไว้เมื่อเดือนปลายเดือนพฤษภาคมหกแปด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมหกแปดถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมหกแปดลงไว้ทั้งหมดสี่ร้อยต้นนะครับ แล้วก็มีการส่งมาให้ลูกเอามาซ่อมอยู่ประมาณ สิบ ยี่สิบ ต้นนะฮะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ผมนับดูนะฮะ ที่เห็นนะครับอยู่สี่ร้อยต้นครับผมมีอยู่สี่ร้อยต้นแล้วก็ผมได้สั่งมาเพิ่มน่าจะมาถึงวันนี้ อีกยี่สิบต้นนะครับจะเอามาซ่อมจริงๆปลูกได้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบต้นนะครับพื้นที่ไร่ สามไร่ครึ่งนะฮะ ผมลงระยะสี่คูณสาม แล้วก็จะมีคือผมลงขนาดที่นี่นะฮะ ผมจะตีตารางใช่ไหมครับตีตารางก็คือ สี่แล้วก็สามแล้วก็สี่แล้วก็สาม สี่ สาม สี่ สามมาเรื่อยๆคือการตีตารางแบบนี้นะครับ แล้วก็พอด้านนี้สี่ สามใช่ไหมพอด้านนี้เราตีไปสี่ สามพอมาด้านข้างฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ มาด้านข้างฝั่งนี้ก็สี่ สาม สี่ สามมาเรื่อยๆอย่างนี้ฮะไล่มาเรื่อยๆอย่างนี้ทีนี้ ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับผลลัพธ์ที่ได้นะฮะ พอช่อง พอช่องสี่คูณสี่มาเจอกันนะฮะเนี่ยฮะ สี่คูณสี่มาตัดกันเนี่ยเขาก็จะ เราก็จะได้พื้นที่ช่องระยะการปลูกที่สี่เมตรคูณสี่เมตรคือตรงนี้นะฮะ คือแนวนี้ตรงไปสี่แนวนี้ตรงไปสี่แล้วก็มาด้านข้างตัวนี้มาตรงกันตรงสี่ครับผมก็จะได้ระยะสี่เมตรคูณสี่เมตรตลอดแนวของช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้นะครับก็จะได้สี่คูณสี่ทั้งหมดนะฮะเนี่ยตรงไปนี้ก็จะได้สี่คูณสี่นะฮะ พอเลยสี่มาก็จะเป็นสาม พอช่องนี้มาเป็นสามระยะตรงนี้นะฮะเนี่ยครับ ระยะตรงนี้ไปตรงนี้คือสามเมตรนะครับพอสามเมตรทีนี้พอมาตรงกับช่องสี่ของฝั่งนี้นะฮะอ๋อ สามเมตรตรงนี้มันจะเจอกับสาม สามคูณสาม ไม่ใช่ช่องนี้สามเมตรครับเมื่อกี้นี่สามเมตรถูกแล้ว ทำเองยังงงอยู่เนี่ย ช่องนี้สามเมตรใช่ไหมครับเออมาถึงต้นนี้เนี่ยสามเมตร พอระยะสามเมตรพอมามาตรงกับช่องสี่เมตรตรงนี้อ่า คือช่องนี้มาโดนระยะสี่เมตรคือแนวนี้มาสี่เมตรเราก็จะได้ระยะที่ สี่เมตรคูณสามเมตรนั่นเองนะครับคือด้านนี้ยาวไปตลอดแนวเนี่ยจะเป็นสามเมตรพอมาตรงช่องนี้ ก็จะเป็นสี่เมตรนะครับอ่าก็คือช่องนี้จะได้ขนาดที่ เอ่อสี่คูณสามนะครับ จะติดกันกับช่องสี่คูณสี่นะครับถ้าตีตารางแบบนี้นะครับ แล้วก็พอมาช่องนี้ พอมาช่องนี้นะครับจะเป็นช่องสามเมตรใช่ไหมครับ เป็นช่องของสามเมตรแนวขวางอพอแนวยาวมาก็สามเมตรเจอกันพอดีนะครับผมสามเมตรมาเจอสามเมตรเราก็จะได้ระยะ ขนาดสามคูณสามนั่นเองนะช่องนี้สามคูณสามโดย ไม่ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับเพราะว่าสามคูณสามช่องนี้ใช่ไหมเอาช่องนี้กันสามคูณสามนะ ช่องนี้สี่คูณสามช่องนี้สามคูณสามแล้วช่องนั้นสี่คูณสี่นะฮะ ไอช่องสามคูณสามเนี่ยก็คือว่าเขาจะติดกันกับช่องสี่คูณสี่แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะติดกันกับ สี่คูณสามนั่นเองคือโดยเฉลี่ยคือพอดีมากครับเป็นระยะที่แบบ โอเคมากๆนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าตามมาตรฐานเขาเขาก็จะให้เราปลูกที่ขนาดสี่คูณสี่ นะครับเวลาโตมาเนี่ยจะเข้าแก่นได้เร็วไม่แย่งอาหาร ใบไม่ชนกันจนเกินไปไม่แย่งอาหารกันจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือการปลูกไม้พยุงฮวงหัวลี่ที่สวนผมฮะอย่างต้นนี้ก็โอเคนะผมเพิ่งแต่งกิ่งออกนะครับเดิมทีเนี่ย เดิมทีเนี่ยไม่เห็นมองมานี่ไม่เห็นเลยนะเพราะว่าหญ้าสูงท่วมเลยฮะหญ้านี่จะสูงท่วมขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับเป็น เขาจะมีเหมือนหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับที่นี่ฮะเขาเกิดเองนะฮะเดิมทีเมื่อเมื่อประมาณ เจ็ดสิบปีถึงร้อยปีก่อนเนี่ยที่นี่ปู่ย่าตาทวดเขาทำไร่ปอนะฮะเขาทำไร่ปอมาสิ้นสุดเอาประมาณปี น่าจะราวๆปี สองห้าหนึ่งห้าประมาณนี้นะครับตอนนี้หกแปดนะ กี่ปีแล้วเนี่ยถ้าหนึ่งแปดก็หกสิบปีนะครับประมาณหกสิบเจ็ดสิบปีเนี่ยเขาจะทำพวกไร่ปอนะฮะเขาก็พูดให้ฟังว่าต้นหญ้าพวกนี้เขาเรียกว่าหญ้าส้มนะฮะเขาจะเกิดอยู่อยู่อยู่แถวนี้นะฮะ นี่ผ่านมาหกเจ็ดสิบปีนี่เมล็ดพันธุ์เขายังอยู่นะฮะเขายังเกิดได้นะก็เชื่อเหมือนกันนะฮะว่าเขาเกิดได้ไง แล้วก็มีข้าวด้วยนะฮะมีพันธุ์ข้าวไร่นะฮะเกิดแต่กอสวยมากพอดีไปโดนเครื่องตัดหญ้านะฮะผมบอกคนงานไม่ทัน เหลืออยู่แค่กอเดียวผมจะเอาไว้ทำพันธุ์อยู่ข้างล่าง จะอยู่ข้างล่างฝั่งโน้นนะครับยาวลงไปทางนี้นะครับนี่คือบรรยากาศสวนป่านาโคกนะครับ ของผมที่อำนาจเจริญนะฮะมาอัปเดตบรรยากาศนะครับ แผ่นกล้องไปทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับผมยืนอยู่ฝั่งทิศตะวันออกตอนนี้ นะฮะ ถ้าแผ่นกล้องมาทางนี้ก็จะไปทางฝั่งทิศใต้นะครับ คือถ้าผมไม่พูดไว้อย่างนี้เนี่ยผมก็ดูไม่ออกเวลานานไปนะครับว่า เราหันกล้องไหนไปทางไหนนะพอมาทางนี้นะครับ ก็จะเป็นทิศตะวันออกนั่นเองนะเนี่ยตอนเช้าๆนะครับตะวันขึ้นอยู่นะทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็มาทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศเหนือ แผนมาทางด้านนี้เป็นฝั่งทิศเหนือนะไม้พยุงฮวงหัวลี่ไม้เศรษฐกิจครับผมเป็นอีกหนึ่งความหวังของเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ที่ต้องลงทุนทำแล้วก็ต้องรักษาต้นเขาให้สวยงามที่สุดนะครับ ผมอยู่นนทบุรีนะครับผมเองก็ทำไว้วันนี้จะมาเดินระบบน้ำทั้งหมดสี่ร้อยกว่าต้นนะฮะจะมาทำระบบน้ำ ผมเจาะท่อบาดาลไว้ตรงที่นั่งร้านตั้งอยู่ตรงโน้นนะฮะจะให้ ช่างเขามาก่ออิฐทำห้องให้สักห้องนึงไว้เก็บพวกปั๊มพวก ปั๊มที่จะใช้สูบน้ำรดต้นไม้เนี่ยนะครับไม่ใช่ปั๊ม submerse ปั๊ม submerse อยู่ใต้บาดาลนะครับ เนี่ยครับถ้าไปทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับมาอัปเดตบรรยากาศครับสิบเจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ตอนเช้านี้ผมตื่นขึ้นมาก็ทำบุญตักบาตรครับอยู่ในหมู่บ้านนะครับ โอ้อันนี้เป็นแมงปอหรือเปล่าเนี่ยโอ้แมงปอปิวว่อนปีก ลมหนาวพลิ้วเนี่ยยังไม่ถึงหน้าหนาวเลยแมลงปอบิน <laughs> เต็มสวยงามดีครับอยู่กลางป่าครับ บรรยากาศมาอยู่กับป่ากับสวนอย่างเงี้ยผมว่าโอเคมากๆเลยนะ เหมาะสำหรับการพักผ่อนผมหวังว่าในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยเขาจะโตนะครับต้นไม้จะโตแล้วก็จะสวยกว่านี้มากครับผม จะสวยงามกว่านี้มากครับอัปเดตบรรยากาศ สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับที่สวนป่านาโคครับ เอาไว้ชมนะครับผม ถ้าเวลาผ่านไปนานๆเนี่ยเราอยากจะดูเราก็จะได้ดูนะฮะว่าต้นไม้เราเดิมทีเป็นยังไงนะครับ ต้นนี้สูง ถึงจมูกนะครับตอนนี้ยอดตรงนี้เนี่ยอยู่ระดับจมูกพอดีเลยนะฮะ ก็สวยครับบางต้นก็สวยบางต้นท่วมหัวเลยก็มีนะฮะแต่บางต้นก็ไม่โตครับ บางต้นที่ไม่โตนี่เพราะว่า อย่างเช่นต้นนี้เนี่ยก็เพราะว่าเขามี เขามีพวกหญ้าไงเขามีพวกหญ้าใช่ไหมฮะที่ตัดเนี่ยหญ้าพวกเป็นกอใหญ่ๆพวกหญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยกลุ่มหญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยแหละ มันท่วมไงแล้วต้นไม้เราขึ้นไม่ได้เพราะว่าสามเดือนนะครับเนี่ยเป็นต้นไม้สามเดือนผมปลูกมาปลายเดือนพฤษภาคมครับแล้วก็อย่างต้นนี้ยิ่งแล้วเลยเนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกันโอ้โห เละเลยเนี่ย แต่เขาคงจะฟื้นอยู่นะไม้พวกนี้เขาจะเป็นรากเหมือนรากถั่วนะฮะตัวนี้น่าจะมองไม่เห็นราก เขาจะเป็นเหมือนพวกระบบรากถั่วนะฮะจะเป็นรากแบบเยอะมากนะครับต้นไม้พวกนี้เนี่ยเขาไม่เป็นไรง่ายๆนะเดี๋ยวเขาก็ฟื้นครับเลี้ยงไปครับ แต่งกิ่งไว้เนี่ยนะฮะอย่างต้นนี้เนี่ยเขาโดนพวกหญ้าต่างๆท่วมเนี่ยหญ้าพวกนี้เนี่ยหญ้าเลี้ยงสัตว์เนี่ยท่วมเขาก็เกิดไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ใกล้สักเท่าไหร่ต่อไปผมก็ต้อง มาดูบ่อยๆนะฮะมาทุกเดือนสองเดือนอะไรประมาณนี้ คือมาก็ไม่ยากหรอกครับการเดินทางทุกวันนี้สะดวกสบายขึ้นมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก นะฮะจาก บางปะอินนะฮะแต่ด่านบางปะอินยังไม่เสร็จนะครับณวันนี้ยังไม่เสร็จ ด่วนบางปะอินนี้ยังไม่เสร็จเหลือช่วงบางปะอินเนี่ยแหละเราก็มาขึ้นที่ปากช่องครับช่วงนี้ก็วิ่งยาวมาลงตรงแยกพิมายเลย พอมาถึงอำเภอพิมายก็เลี้ยวซ้ายมาไฟแดงเดียวนะครับก็เลี้ยวขวาเข้าประทายแป๊บเดียวครับ ออกวันที่ผมมาถึงตอนเที่ยงนะครับออกมาตีสี่กว่าๆนะครับก็ถึงเที่ยง ก็ใช้เวลาเดินทางไม่นานถ้าว่างส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จก็วิ่งมาได้เลยนะฮะต่อไปผมก็ต้องมาดูแลบ่อยๆครับเพื่อความสำเร็จนะฮะที่รอเราอยู่นะฮะ เราได้ทำแล้วเราก็ต้อง ตั้งใจทำให้ดีนะครับให้ประสบความสำเร็จนะฮะ เนี่ยอย่างตัดหญ้าไปแล้วก็จะมีพวกเครือไม้เถาวัลย์อันนี้มีเครือไม้ขึ้นทุกต้นนะครับจริงๆแล้วมีทุกต้นอันนี้ให้คนงานไล่เอาออกไปบ้างแล้วนะคนงานก็หายากครับทุกวันนี้ไม่ได้ หาง่ายส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนแบบ ไม่ค่อยทำงานนั่นแหละว่างงานกันตอนนี้เอาง่ายๆเลยถึงจะได้คนงานถ้าเราจ้างระบบเต็มตัวก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็นทีมรับเหมา ทำบ้านทำเรือนคนอะไรประมาณนี้ก็จะไม่ค่อยว่างกันนะฮะ ถ้า มาก็จะมาในราคารับเหมานะครับก็จะประมาณนั้นแต่ถ้าเราต้องการแรงงานลงมาถูกหน่อยเราก็ต้องจ้าง กลุ่มคนที่ใช้แรงงานอย่างเดียวนะครับเป็นรายวันนะครับก็จะประมาณนี้ครับ มาอัปเดตบรรยากาศครับผมที่สวนป่านาโคครับผมวันนี้สิบเจ็ดตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม บรรยากาศดีๆตอนเช้าๆนะครับแปดโมงกว่าครับตอนนี้เย็นกำลังรอคนงานอยู่นะฮะ คนงานส่วนใหญ่จะเป็นคนรวยกลับชาติมาเกิดนะครับ พูดเล่นนะฮะ คือคนรวยเขากลับชาติมาเกิดเมื่อชาติที่แล้วเนี่ยเขาทำไว้เยอะ เขาทำ สะสมเงินไว้เยอะแล้วเขาไม่ได้ใช้เขาอาจจะ จากกอง มรดกทรัพย์สินเข้ามาก่อน นะครับผมก่อนเวลาอันควรเขาเลยกลับชาติมาเกิดชาตินี้เขาก็เลยไม่ทำอะไรนะฮะ เขาไม่ทำอะไรเขานอนกลางวันอย่างเดียวครับกลุ่มคนพวกนี้จะเล่นกัน ถึงตอนเย็นก็ออกหาเดินคุยกันแล้วก็ เข้าบ้านนอนแค่นั้นเองนะคือผมตั้งฉายาให้คนกลุ่มนี้ว่าเป็นพวกคนรวยกลับชาติมาเกิดนะฮะ <laughs> ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ยืนอยู่ระหว่างตรง แหลมตรงขอบสระของที่ดินข้างกันนะครับก็ มาดูต้นไม้แถวๆนี้นะฮะก็ยังโอเคอยู่ก็จะแต่งกิ่งนะฮะอย่างนี้ต้องแต่งกิ่งให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ จะจะไม่แต่งทีเดียวนะครับจะแต่งกิ่งให้เหลือน้อยที่สุดแล้วก็ให้เขาคัดเลือกกิ่งเขาอีกทีนึงแล้วก็รอบต่อไปค่อยแต่งอีกทีนึงค่อยๆแต่งไปนะจะไม่แต่งทีเดียวนะครับ เราอย่าไปเลือกให้เขานะครับเป็นการบังคับหรือว่าฝืนใจเขามากจนเกินไปนะครับไม่ว่าคนหรือว่าต้นไม้หรือสัตว์อะไรก็แล้วแต่ครับ เขาไม่ชอบถูกบังคับหรอกครับเราจะปล่อยให้เขาตัดสินเอง ให้เขาเลือกกิ่งที่สวยที่เขาคิดว่าเขาจะเอาเหลือไว้แล้วเราค่อยแต่งอีกทีครับผม ต้อง balance กันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตบรรยากาศที่สวนป่านาโคครับ หันหน้าไปทางฝั่งทิศตะวันตก อันนี้ทิศเหนือ ครับผมเอาไว้ดูครับผม ขอบคุณที่รับชมฝั่งนี้ทิศตะวันออกครับทิศตะวันออกตะวันโล่เลยแปดโมงกว่าจะเก้าโมงครับตอนนี้ อัปเดตเอาไว้ดูไว้ชมตัวเองครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ทำไว้คลิปไว้งี้เนี่ยก็อนาคต ก็ไม่มีดูนะครับเพราะว่าพื้นที่ที่เราทำเนี่ยเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเราจะไม่เห็นว่าเดิมทีเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ผมก็เลยทำคลิปไว้ดูครับขอบคุณที่รับชมครับขอให้ทุกคนที่รับชมจงมีแต่ความสุขและก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ อ่าไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับสวัสดีครับ